เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Need for Speed Heat อี พี สอง นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับรถ LAMBOGHINI Huracan นะครับผม Power โอ้โห อยู่ที่ สี่จุดเก้า High Speed นะ ห้าจุดหก Acceleration เกิน แปดจุดเจ็ด ส่วนในตัวก็ หกจุดศูนย์ นะซึ่งถือว่าค่อนข้างแรงเลยทีเดียว เขาว่าความเร็วสูงสุด สามร้อยห้าสิบเจ็ด นะโอ้ จริงปะนี่ ผมว่าไม่น่าจะใช่อ่ะ ไปลุยกลางคืนบ้างดีกว่านะ Lamborghini Aventador ครับ พี่น้องประชาชน ไปลุยตอนกลางคืนกัน แม่มุมมองมันแปลกๆ ชัดเลย โอเค ปรับมาแล้วปกติ มาครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนจังหวะนี้ครับ ได้เวลาแว้นแล้วดูดิความแรงขึ้น โอ้ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะฮะ คลิปที่แล้วถึงนี้ปะน่าจะยังไม่ถึงนะ แต่ผมเคยเห็นมันขึ้นสองร้อยนะ โอ้สองร้อยหนึ่ง สองร้อยสอง ตำรวจผ่านไปช่างมันฮะ อย่าไปกลัว อย่าไปยอง <laughs> โอ้ร้อยเก้าเจ็ด ร้อยเก้าแปด ร้อยเก้า นี่แหละครับ สองร้อย สองร้อยเอ็ดนะ สูงสุด สาม สอง หนึ่ง ไป เฮ้ย แป๊บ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  medium ไม่ได้ เล่นกลางคืนมันต้องแบบโชว์พาว โชว์พาวของแลมโบ เนี่ยมันต้องกด hard ไปเลย โอ้โห แม็กลาเรนครับ แม็กลาเรนพอร์เช่นะ โอ้โห แม็กลาเรนห้าห้าเจ็ดศูนย์มั้งห้าเจ็ดศูนย์ธรรมดานะ ไม่ใช่ห้าเจ็ดศูนย์สไปเดอร์ โอเค ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว แม็กลาเรนเนี่ย เฮ้ย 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 จะมาแซงผมไม่ได้ ดูรถผมด้วย รถผมมันระดับแบบ hypercar เดี๋ยวเดี๋ยว hypercar หรือเปล่าไม่รู้นะสำหรับ Lamborghini น่าจะเป็นซุปเปอร์คาร์แหละ ไม่ขั้น hyper ถ้าพวก hyper ก็จะเป็นอ่าพวก Koenigsegg อะไรพวกเนี้ย เฟอร์รารี่ป่ะ หรือ เฮ้ยเดี๋ยวซุปเปอร์คาร์กับ hypercar มันเหมือนกันป่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะ ถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเค ดูดิ นี่ขนาดปรับ hard นะท่านผู้ชม ยัง number one อ่ะเกินไปแล้ว โอ้โห ระดับนี้ ระดับประการ ปรับ hard ปั๊บ number one ปุ๊บ เกินว่ะ ดูดิ เฮ้ยถ้านำโด่งได้นี่ยิ่งกว่าโปรเลยอะ โคตรจริงโคตรจริง ข้ามสะพานแล้วจังหวะนี้ มาดิรถพี่มันแรง เฮ้ย ใส่ออโรดมานะ เกาะถนนดี แรงจัด รถไม่สะบัดนะ เฮ้ย
Bruh.
ยกเว้นขับไวเกิน ตรงกันยาวๆครับจ้างว่านี้จ้างว่านี้ตรงกันยาวๆ โอ้โหดิฟไม่ไปเลยครับนี่แหละครับการใส่ออนโรดมานะครับมันจะดีไม่ไปอู้ฮีทหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชม นะก็มาดิไม่ได้กลัวหรอกตำรวจ เจอจนชินแล้ว คลิปที่แล้วก็โดนจับอ่ะ พอดีช่วงคลิปที่แล้วมีแบบมีเงินเยอะไงสองแสนแต่แต่คลิปนี้อ่ะมีเงินเยอะกว่าเว้ยทั้งสี่แสนอ่ะเอาดิ อยากโดนนะอยากได้กับโดนตำรวจนะอยากโดนไล่อะแบบนานๆเนี่ยฮีทห้าอะไรเงี้ยแล้วโดนจับอะแบบเสียเป็น พันล้านอะไรไปนี้ก็อยากโดน อยากโดนกับตำรวจไปเนาะ แบบสักครั้งในชีวิตแบบ เฮ้ย วันทั้งสอนอมาทั้งสอนอก็ได้นะ โหแค่นี้ก็หมดแล้วอ่ะท่านผู้ชมมันกากเกิน ไม่ไหวเลยฝีมือผมมันแบบโอ้เกินไหมเกินคนอ่ะ รถทีรถพี่มันแรงไม่ต้องห่วงหรอกตำรวจจับไม่ทัน นอกจากมันจะเอาฟอร์ดกับแลมโบมาจับผม สองร้อยเมตรนะ สองร้อยนะสองร้อยสองสองร้อยสามสองร้อยสี่นะ สองร้อยสี่นะอุ้ยโดนชนเจ็บเลยตู้ เจ็บเลยตู้ฮีทช่องแง้วฮู้ฮู้ฮีทขึ้นไม่มาก โอ เอ็ม จี โอ้ my god รถชน เอส ยู ซี เค เอาไปไหนแล้ว หลอนละเริ่มรอรอนาน ไปครับโอ้โหแม็กลาเรนเฮ้ยลืมลืมลืมเราปรับ easy ไม่ได้ ไม่ใช่เราต้องปรับเป็น hard เพื่อเป็นการไม่เอาเปรียบบอทนะฮะท่านผู้ชม มาดีเปิดมาภายในตัวครับโอ้โหแม็กลาเรนนะด้านหลังผมครับแล้วก็ด้านหน้าจะเป็น LAMBOGHINI นะฮะ LAMBOGHINI ไม่รู้ว่าเวนทาดอร์หรือเป็นกาลาโบนะน่าจะเป็นอเวนทาดอร์ครับ ว่าไงว่าไงครับอเวนทาดอร์หรอมาสู้ มาสู้กับ Huracan น่ะอเวนทาดอร์มาสู้กับ Huracan จะเอายังไง บอกเลยแรงจัดฮะอเวนทาดอร์แรงกว่า Huracan นะครับแต่ คือผมอัพไง แต่บอทมันไม่ได้อัพไงถ้ามันอัพมันก็คงแบบนำผมแล้วอ่ะเออ นะ เฮ้ยรถสายนี่ขนาดเราใส่ออฟโรดมานะ ไม่ได้เรื่องเลยใส่ยางแข็งมาดูดิ มาดูดินี่ขนาดผมปรับ hard เฮ้ยเฮ้ยตำรวจมาแล้ว เฮ้ยทุกคนผมปรับ hard นะเนี่ยคือแบบท่านผู้ชมนะ ดูอะปรับ hard ยัน Escape อะโอ้เกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้วปรับ hard ยัน Escape เฮ้ย โอ้โหสองร้อยครับจังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โหเป็นไงล่ะครับอู้สองร้อยสิบแปดสองร้อยสิบเก้านะสูงสุดของ Lamborghini Aventador คันนี้นะเท่าที่ผมขับนะโอ้โห ใช้ได้นะ เฉียดรถเฉียดรถ <laughs> ทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณการที่ของพี่อะเล็งดีแล้วบอกเลยไม่มีชน มีแต่เฉียด คิดหมดอะ เฮ้ยแรงมากแรงอยู่นะฮะท่านผู้ชมสำหรับ Lamborghini Huracan คันนี้นะ จำชื่อเต็มไม่ได้จำได้แต่ Huracan เออเรียกขอเรียกสั้นๆว่า Lambo Huracan แล้วกันนะ โอเคเฮ้ยทำไมเส้นทางนี้มันคุ้นๆนะเหมือนแบบไปชนปั๊มน้ำมันยังไงไม่รู้ ความรู้สึกผมมันแปลกๆหรือว่าคิดไปเองไม่รู้ ที่ไปปั๊มน้ำมันแล้วแบบบุ้ม <laughs> โอ้ยแย่แต่เนื้อแต่ตัว เน่ามาก แต่ครั้งนี้ผมจะทำให้ไม่พลาดแน่นอนนะผมจะพยายามไม่ ยังไงอะ ไม่แบบไม่ให้โดนจับนะเออ ถึงจะวอนทั้งสอนอก็จริงแต่พยายามไม่ให้โดนจับนะ โอ้โหดู นำโด่งนะใน minimap ไม่ขึ้นเลยนะท่านผู้ชม เกินไปแล้วอ่ะ เกินไปแล้วอ่ะ เกินไปแล้วอ่ะท่านผู้ชม เกินไปแล้วเกินไปแล้วสำหรับแลมโบนะเกินไปแล้วอย่าเลี้ยวให้ข้าไปก่อน เฮ้ยทำไมมันคุ้นๆวะ เหมือนมาทางเดิมนะ ใช่ปะนี่ทางเดิมปะนี่ ชัดเลย ชัดเลยทางเดิมทางเดิม <laughs> ทางที่ชนปั๊มน้ำมันนะท่านผู้ชมใช่ปะวะ นั่นไงชัดเลยทางเดิมครับ โอ้โหแข่งสนามเดิมแต่ครั้งนี้ไม่ชนปั๊มน้ำมันนะถือว่าดีไป สามสองหนึ่งจัดไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิดจะมาแซงผมหรือ อืมได้ได้ โอ๊ยอะไรอะแสงอะไรอะ โอ้โหขับปางตายขับปางตายชนเลยเฮ้ย อืม นี่คือหาสูตรแล้วนะบวกกับฮีทห้าต่อไปเราจะรอดยากขึ้นนะเพราะว่าเราจะต้องเจอกับตำรวจและเราก็ต้องเจอกับรถ นะที่เป็นอุปสรรคขวางเรามากมายนะ แล้วก็มาลุ้นกันว่าเรา จะถูกจับ หรือเปล่านะฮะ ถ้าถูกจับก็เกมอย่างที่ผมบอก เฮ้ย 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 เฟอร์รารี่เหรอ คุณมาแซงผมไม่ได้ คุณเฟอร์รารี่ นี่ผมแซงกลับ ด้านหน้าแม็กลาเรนใช่ปะ แม็กลาเรนปะ น่าจะแม็กลาเรนนะฮะ หรือเปล่า ตำรวจ อ้าว เห็นผมอีก เห็นผมอีก อ่า แม็กลาเรนนะ ใช่ปะ เอ้ย ไม่รู้ พีห้ามันหลุดยากนะ บวกกับฮอมาด้วยฮะ
Draw the attention you're giving him. Come on, move it, everyone.
รอดยากนะ
I want him caught this time.
ห้าร้อยเมตรครับเข้าเส้นชัย ว่าไง ขวางทาง ขวางทาง ไปแล้วครับ พีหน้าครับ เสร็จภารกิจในยามค่ำคืนนี้นะครับ แล้วเราก็จะ กลับบ้านนะครับ ด่วนเลยครับ ตอนนี้มันต้องด่วนนะ สวยครับ เรา escape เป็นที่เรียบร้อยครับ ไม่ต้องห่วงนะ นี่ฮะ ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ กระโดดพุ่งเข้าไปครับ โคนปัง แตก ชิบยิงรถระเบิดไปแล้ว
Yo,
จบ ค่ำคืนนี้นะครับ
sounds like someone had a good night.
อืม New car unlock ครับ มีอะไร unlock ครับ แม็กลาเรนพีวันปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยเฟอร์รารี่นะครับปลดล็อก โอเคครับ อืม แม็กลาเรน พี วัน จี ที อาร์ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า อืม แต่งดีไหม เอาเป็นอันนี้เหมือนเดิมแล้วกัน แม็กลาเรน พี วัน ซื้อดีป่าวะหรือจะเก็บไปซื้ออันนั้นดี อ่า เอียงอะอเวนทาดอร์อะ เอ้ยไม่ใช่ บอแมน บอแมน เอียงว่ะ ลืม ไอ ไอ ไอนั้นอะ ไอ ไออะไรวะ ลืมชื่อเฉย <laughs> อ๋อ โคดิเซกเลกิล่านะผู้ชม โอ้โห เมากาว ช่วงนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม ชอบคลิปนี้กันหรือเปล่า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของผมก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ส่วน คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไร หรือจะเป็นรถอะไรในเกม Need for Speed นี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันนะครับ